แล้วมีผมต่อมาด้วยเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง ใครไปช่างเสริมสวยนะพี่น้อง มาสนปัญหาหวยพี่น้องปัญหาโอ้ยปัญหาเสี่ยงโชคลาวพัฒนา มาลาวพัฒนา ทำไมหมอติมีนี่ยังเสนอ ผมต่อพี่น้องผมต่อผู้ใดไปช่างเสริมสวยเด้อซอยซื้อเนี่ย ซื้อมาแล้วลูกสาวซื้อมา แล้วก็บ่ได้ต่อเอามาให้แม่แม่เป็นสายต่อเอาตังค์ซะกันนะ เออ มาสนปัญหาเรื่องหวยพี่น้องดูมันพี่น้องจะให้เบิ่งผมต่อ ผมต่องามๆนะพี่น้องเด้อผมต่อนี่ ผมต่อซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้เลยผมของแท้ได้นี่ จะมาสนทนาปัญหา ลาวพัฒนาแม่หมอฝันได้เมื่อคืนน่ะก็จดไว้แล้ว เราได้จะจับไพ่เบิ่งก่อนว่ามันสิมาบ่มา อันนี้ผมต่อโอ้ยติดจ่อย ผมต่อ ผมต่อพี่น้องผมต่อผมแท้เด้นี่ ผมต่อสั่งมาแล้วบ่ได้ใส่ผู้ใดอยากเอาไปต่อซื้อต่อแม่หมอนี่แม่หมอสั่งมาลูกสาวนี่ล่ะสั่ง ให้แม่สั่งมาแล้วว่าจะต่อแล้วบ่ได้ต่อ ผู้ใดอยากผู้ใดไปสั่งเสริมสวยพี่น้อง เอาไปต่อในเด้อผู้ใดไปสั่งเสริมสวยผมงามงามผมเวียดนาม เอาผู้ใดมื้อคืนนี่ฝันได้เป็นโตแล้วจดไว้แล้ว เด้อบ่ฮู้ว่าถึกออกว่าแม่หมอฝันได้เป็นโตแม่หมอสิเอาอันปากกาได้มาจดให้ว่า ฝันได้เป็นโต ฝันได้เป็นโตเด้อพี่น้องแล้วขึ้นมาพิมพ์ไว้แล้วเมื่อคืนนี่ ขึ้นมาพิมพ์ใส่อันนี้ไว้แล้วย้านเจ้าของลืมอีหยังอีหยังนี่ มาพิมพ์ไว้ มาพิมพ์ไว้ย้านเจ้าของลืมเนาะมาพิมพ์ไว้อยู่ ฝันเป็นโต นะ แล้วฝันเมื่อวานนี่แม่หมอว่ามันสิออกลาวพัฒนาบ่ฝันสี่โตบ่ว่ามันสิออกลาวพัฒนามื้อนี้บ่ ฮือสิไปออก แต่ว่าสิมีเป็ดบ่ ฝันได้เป็ดติ ฮือสิไปออกรัฐบาลไทยอันที่ว่า ฝันสี่โตนั่นน่ะ1480นั่นน่ะฝันเมื่อวาน1480บ่คันออกมันบ่ออกแต่ฮานอยฮานอยให้หยังไปออกแม่นบ่ เมื่อวานฮานอยออกอีหยังแน่ล่ะพี่น้อง จำบ่ได้เลยนี่ ว่าแต่ไปแต่ให้ไป อ่ะ แม่หมอให้529ไปเมื่อวานนี่952 529มันออก59ติ เอ้า เมื่อคืนนี่ฝันคัก ฝันเป็นโตนี่แหละพี่น้องนี่เด้อผมโตเขาเรียกเป็นคนนะผมโตยังงามเลยฝันเป็นโต ฝันเป็นโตโคโลเลยแล้วก็ลุกมาจุดลุกมาพิมพ์ไว้ <laughs> อย่าลืมแล้วก็นอนต่อแล้วนอนต่อไม่สิลืมนะก็เลยมาพิมพ์ไว้ว่าเพิ่นมาบอก เนาะ มาพิมพ์ไว้นี่ ตีใดวะ6 โมงลุกมาพิมพ์ไว้โอ้หูเมียขึ้นติตอนที่เกี่ยงตัวนี้ มาเบิ่งตอนพิมพ์ไว้มันเวลา6 โมง6 โมงติ เราตื่นมาตี 5รอบหนึ่งเด้ไปพิมพ์ไว้เครื่องใดวะมีสองเครื่อง อ่ะพี่น้องลาวพัฒนาหมู่บ้าน1480เนี่ยเด้อผมต่อผู้ใดอยากได้ มีจัง360ช่อพุ่นน่ะอย่างงาม ซอยซื้อเนี่ยซอยเอาไปขายเนี่ยผู้ใดมีแนะนำให้เนี่ยพี่น้องไปขายตัวซื้อมาทั้งหมด4,500บ่นี่ สามอันอันละ1,500เนี่ยมัดละ1,500พี่น้องเอ้ยมันแพงบ่ มัดละ1,500บ่ได้นี่ผมแท้เอาผมต่อแท้เอาเก็บก่อนมันนี่จะมันขอ บ่ลงไปจับหม่องอันบ่ได้ลงไปจับหม่องต้นไม้ใหญ่เทวดาเพิ่นบ่ได้เพราะว่าหยังฝนมันตกแล้วก็ลืมเก็บสาดมาทีนี้เปียกเบิดเลยบัดทีนี้บ่มีสาดนั่งบ่มีสาดนั่งไปจับหม่องต้นไผ่ใหญ่อีกแล้วพี่น้องต้นไม้ใหญ่เพิ่นให้ดีๆเด้เนาะ ต้นไม้ใหญ่ที่แม่หมอไปจับเนาะ แม่หมอขึ้นมาเทิงห้องพัก มันลงไปจับบ่ได้มันฝนตกแล้วลืมเก็บสาดสาดอยู่มีหม่องแนวนั่งแล้วเนาะเอาไปเด้อผ่านไปแล้วเอาเด้ออธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน เด้อพ่อแม่หมอสวดมนต์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เด้อขอให้ขอนำแนวทางลาวพัฒนาเด้อ ลาวพัฒนาผู้ใดจะเอาห้าน้อยกับปลาไปอีกแบบหนึ่งฝันนี่มันต้องมีห้าน้อยพร้อมนะฝันหลายตัว ฝันมีอยู่สามชุดใช่ล่ะปากกาจุดให้บ่มีปากกาเมจิ ปากกาเมจิจากหลานเอาไปทิ้งใส่เบิดบ่เห็น เอากับพวกเจ้าก็ฟังไว้กันแล้วกันเนาะฟังเอากันเนาะนั่นล่ะ สถานแนวจดบ่มีแนวจด1840แม่นบ่ส่วนออเดอร์พวก1840ที่ฝันครั้งแรกจะออกไปถาม1840ก่อน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าปิดอย่าบังเด้อแบ่งปันผู้อื่นงวดที่แล้วก็ได้เด้เนาะเอาถ้ากันใจจับตัวเด้อคันบอกเราคันจับขึ้นแล้วก็บ่จับซ้ำเด้จับซ้ำแล้วเพิ่นด่าเพิ่นด่าเพิ่นจับ เอาเด้อขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายอัน1840น่ะฝันเมื่อวานสิออกมื้อนี้บ่เนาะมันบ่ทันได้ออก5น้อยแม่นบ่ เอาเด้อ1840ออกหรือไม่ออกขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาลงมาเด้อแต่แม่หมอว่ามันคือสิออกบ่เพิ่นแม่หมอว่า1840 1840เป็นยังไงคะมาไหม เกี่ยวกับตรง เปลี่ยนแปลงเหรอ มันแปลกหยังล่ะครับ ที่แม่หมอฝันได้นั่นแม่หมอฝันได้ ฝันได้เลยเด้อพิมพ์ไว้ในคนนี้เด้อนะ8อิหยังก็986ติ ฝันแล้วก็1718ฝันสองเที่ยตื่นมาเขียนสองเที่ย 17.18อะไรที่หนึ่งอ่ะ 17.18กับ986ฝันสองตัว ฝันได้โตเลยเด้นี่ได้โตเลยเด้นี่ฮอดที่ฮอดรัฐบาลไทยพุ่นล่ะว่าเอาเด้อ ถามอีกทีหนึ่งว่าไอ้ที่แม่หมอซื้อไปเมื่อคืนแม่หมอเสี่ยงไว้เมื่อวานนี่ถือขึ้นบ่ถือคันบ่คันถือมันบ่ฝันใหม่นะเพราะว่าฝันใหม่แหม ถือหรือบ่ถือเอา ถือหรือบ่ถือเอาคือบอกจังซั่นเนาะจับคู่ ฝันใหม่กับฝันตัวเก่าล่ะ เออ พี่น้อง อันที่เสี่ยงไว้ว่านนี่ก็แม่นอยู่หั้นนะแม่นอยู่ เสี่ยงเลขไว้1840แม่หมูก็จับหกกลับ จับหกกลับสามตัวกับหนึ่งมันจับหกกลับได้สามอันเนาะมันได้184 140 180 840 ศูนย์อยู่ท้ายติเนี่ย184 140 180 840โอ้ย480ติแล้วก็80 40 18 14 10 84ว่าแมนอยู่จับที่จับคู่นั้นถูกต้องแล้วพะนะเออว่าแมนอยู่ได้พี่น้อง เออ ที่จับคู่นั้นถูกต้องแล้วเด้พะนะไพ่บอกจังซี่ในสามตัวจับคู่ถูกต้องแล้วมาที่นี่แม่หมอฝันเมื่อคืนนี่มาพิมพ์ไว้นั่นที่ฝันเมื่อคืนลาวพัฒนาที่เสี่ยงเลขไว้นะใช่ไหมอธิษฐานขอเพิ่นบอกว่าแม่นแม่นแล้วเธอวิเคราะห์ถูกแล้วพะนะถูกแล้วก็คือว่า1840นี่มาจับหกกลับ ถ้าจับสองตัวก็ได้จะคูณมัน80 40 18 14 10 84ฟังทันบ่18อ่ะ80 40 18 14 10 84จับสองตัวว่าฝันได้1840หมู่บ้านมันบ่ฝันว่าเขาเขียนให้หรือ1840ตัวสีแต่เมื่อคืนนี่มาบอกในฝัน มาบอกในฝันได้986กับ17.18เอ้ย17.18นะจักบอกอีหยังดอกฮู้แต่ว่า17.18แล้วก็เลยมาจดไว้เอ้าซ้ำนี่เลขฝันเลขฝันกับเลขที่เสี่ยงไว้หมู่บ้านนี่นะน้องอะตอมมาจดกดให้ยาย89ซั่นเด้ตรงกับเลขฝันยายซ้ำเด้บัดนี้มื้อเช้านี่มากดให้ยาย89เด้เออน้องอะตอมบอกว่ายายบอกกาดียายหน่อยมากดให้89แล้วไปศูนย์แล้วเรียบร้อย <laughs> มาศูนย์มากดให้ยาย89ตรงกับความฝันยายเด้ยายฝันได้986กับ17.18นะเนี่ยใกล้ๆหวยออกแล้วค่ะแม่หมอคำว่าฝันสั่นนี่แล้วบ่ฝันซ้ำเด้เพราะว่าไอ้18 18 1 1480นั่นที่ว่าแม่หมอขอแม่หมอขอรัฐบาลไทยเพิ่นแต่ว่าเคยขอรัฐบาลไทยเพิ่นบอกรัฐบาลไทยแต่มาออกลาวก็มีเด้เออ มันก็บ่แน่เสมอไปพี่น้องมันเรื่องการเสี่ยงโชคเนาะเอ้า1840นี่ผู้ใดมักกับแม่หมอก็เอากับแม่หมอ1840นี่จับเอ้ย1480ติเอาบ่ผิดอีกแล้วจับคู่เอาเด้อจับคู่เอาเด้อนี่แล้วก็มีเลขฝันเพิ่มเติมก็มี8โอ้ย896โอ้ย896ติกับอัน17.18ก็มาเพิ่มแค่17เนาะเพราะว่าฝันว่า17.18 17.18ฝันนะมันเขามาบอกซ้ำนี่มันจะออกฮานอยฮานอยใครจะเอาฮานอยมั่งเอาใครจะเอาฮานอย มีคนเอาฮานอยไหมอันนี้เลขฝันเลขฝันแม่หมอสิออกฮานอยบ่เด้อมันสิออกเพจ86สิไปฮานอยเด้อวะเดี๋ยวเบิ่งเด้อเลขฝันแม่หมอสิไปฮานอยบ่986มาจดไว้มันมาจดไว้เลยไหมเด้อเลขฝัน เลขฝันอาจจะไปฮานอยด้วยนะคะ 986 จะไปฮานอยบ่ 985 986 นะฮานอย 985 986 นะ จะไปฮานอยเด้ 985 986 ถ้าไปฮานอยนะ ถ้าตัวที่ไปฮานอยนะ เอา แล้วตัวไหนบ้างเดี๋ยวเราจดไว้ เราบอกไปเลยเด้อ ก็เลขฝันเพิ่มเติมก็มีซ้ำนี่เพราะตื่นขึ้นมาพิมพ์ไว้เลยเนี่ย 986 กับ 17.18 เพราะจักไผเว้าหยังมาบ่มาก็เลยมาจดไว้จดไว้นี่ 17.18 มันเข้ากำลังวันไหม 86 นี่มันเข้าอยู่นะ 86 มันเข้ากำลังวันอยู่นะ เลขกำลังวันมี 86 นะ 8 มาอยู่นะ 86 ถ้า 8 มา 86 เนาะ 86 84 อะไรอย่างเงี้ย นะเข้ากำลังวันอยู่นะ เอาฮานอยให้ฮานอยจะถามฮานอยให้สามคำถามเนาะถ้าใครอยากเอาฮานอยเนาะ เอาเลขฝันไม่สำนันล่ะ จับคู่ 1840โอ้ยบอกอีกแล้ว1 1480ติที่ฝันคือ 1480มัน 1840บอกผิดเออ มันจะเป็นตัวไหนล่ะนี่ แต่มันก็สี่ตัวนั่นแหละจับคู่เอาพี่น้องจับคู่เอาแต่ตามความฝันแม่หมอนะเธอวิเคราะห์ถูกแล้วพนะใครวางสิ วันนี้การที่ฝันกับ986 986จะมาฮะจะมาลาวพัฒนาไหม ถาม986ด้วย896 986เนี่ยสามตัวจะมาหรือไม่มา วิบ่บอกเลยว่ะ เอาเองมาเด้อบ่บอกไผบ่บอก ใครได้เสียงเตียงเอาเองเด้อไผบ่บอก ก็เขาบอกแล้วเนาะเขาบอกแล้วสิมาซับเบิ่งอีกเอ้า986นี่ก็แล้วแต่ใครจะชอบแล้วนะเพราะว่าฝันเมื่อคืน ซับไผบ่ได้เพิ่นด่าข่อย ด่าคืนแล้วสับไม่ได้986ก็เอาไปพิจารณาดูแล้วก็171 1771มาไหม เราก็บอก ถามซ้ำบ่ได้เด้พี่น้องเรื่องโชคนี่1771อ่ะ1771เพิ่มไปตัวหนึ่ง สับ986สับไม่ขึ้นเพิ่นด่าข่อย17นะตัวหนึ่งคือ17 17นะ17ลาวพัฒนา17 986นี่สับไม่ขึ้นนะเพิ่นด่าขึ้น มันกับบ่แน่เสมอไป17เอาสองเอาถามหยังเนาะบ่เห็นเลยเนี่ย ถามหยังพี่น้อง เอา17 17ตัวหนึ่งเด้อ เมื่อวานแม่หมอจับคู่ไว้180 40 18 14 10 84เพราะมันฝันว่าเขาเขียนให้4ตัวเนาะฝันว่าเขาเขียนให้4ตัวเนาะแต่ว่ามื้อนั้นก็อธิษฐานขอรัฐบาลไทยฝันแบบนี้ เพราะตอนนั้นที่แม่หมอเคยฝัน17แล้วมันออกตรงๆเลยเด้ฝันว่ารัฐมาบอกรัฐบาลไทยแต่ออกลาวโดยตรงเลยเด้แต่นี่ 17.18 17.18พะนะ เออ ก็17อ่ะ17จะมามีโอกาสมาลาว17ใครจะถามฮานอยใครจะถามฮานอย ถามฮานอยมา เอาฮานอยบ่ เนาะ 17.18 กับ986เนี่ยฝันคักได้986กับ17.18นี่ ฝันว่าเขามาบอกโตเลย17น่าจะอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าพี่น้อง จับคู่เด้อบอกไปแล้วก็จับพากันจับคู่เอา วาสนาถึง3ตัวบ่มึง อ่ะ บอกบ่ แพ้บ่บอกกันที่ถามว่า3ตัวบ่บอกคือฝันว่าบอกมาแล้วสิบ่บอกว่า3ตัวหรือ2ตัวก็บอกให้จับบอกแต่จังซี่ ให้จับคู่เอา1771ตัวหนึ่งนะ1771ตัวหนึ่งแล้ว986นี่เลขที่แม่หมอฝันแม่หมอว่ามาพิมพ์ไว้มันจะเป็นรัฐบาลไทยบ่พี่น้อง986นี่ เนาะเลขสวยดิเนาะ986นี่เนาะ986นี่ เพราะน้องอะตอมจับให้จับไอ้ลอตเตอรี่ให้ยาย67 678388รัฐบาลไทยนะจับให้นะ จับให้ใบเดียว986 986ที่ฝันเมื่อคืนแล้วก็17.18ที่หมู่บ้านกัน1840สามีเลขเล่าจะมีโอกาสมาแบบนี้ นะ986นี่จำไม่ขึ้นเลยพี่น้อง ไม่ขึ้นไพ่ด่าคืนแม่หมอไม่จับแล้วแล้วแต่ใครจะเอาไปเสี่ยงว่านะ986เนี่ยนะเอาไปพิจารณาดูเด้อเลขตัวเดียวคู่เดียวถ้าเกิดมันออก3ตัวก็ดีไปเนาะ คันออกมันออกมันไม่ออกก็ หรือจะไม่ออกก็แล้วแต่พิจารณาเอาเพราะว่ามันก็เลขสวยอยู่นะ986 986 986 986อ่ะ ลาวพัฒนาจะมีโอกาสเบิ้ลไหมวันนี้เขา คนจะบอกว่าเนี่ยเอา มันจับซ้ำบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ หัวใจแตกสลายถามดุหลาย ถามดุหลาย ว่าหัวใจแตกสลายปฏิว่าอีกละหามุมมองใหม่อีกแล้ว บ่เบิ้ล บ่เบิ้ลติ ไม่น่าจะเบิ้ลนะ ไม่น่าจะเบิ้ลนะ อ่ะฮานอยฮานอยใครฮานอย ใครเสียวฮานอยเดี๋ยวนะ ฮานอย มีคนจะเอาฮานอยบอกขันบอกคนบอกฮานอยก็สิบ่บอก ลาวกับนอยจะมาตัวเดียวกันไหมอะ ลาวจะนอยจะมาเลขตัวเดียวกันที่ให้ไหม บ่บอกจ้ะ ลาวกับนอยกลับกันเลขจะกลับกัน เลขจะกลับกันยังไงเนาะนี่เนาะ เอาเด้อ จะถามว่าฮานอยพิเศษ นอยพิเศษจะออกเกี่ยวกับอะไรจะมาเกี่ยวกับอะไรเลขแนวโน้มที่จะมาเกี่ยวกับอะไรฮานอยพิเศษ นอยดอยดาเอาสองขาครับ ทำอะไรครับโอ้พี่ไอวิเคราะห์ แนวทางการเสี่ยงโชคด้วยไพ่พี่น้องกับความฝันแม่หมอ เอา พอใดพระท่านเคยเขามาเห็น วิเคราะห์การเสี่ยงทำเสี่ยงโชคจับให้ดูเอานอยดาใช่ไหม เอาหน่อยดาเดี๋ยวเอาหน่อย เดี๋ยวหน่อยเอาหน่อยอ่ะถามหน่อยพิเศษนะ หน่อย หน่อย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 พิเศษหน่อยปกติเอาน้อยเดียวติ เมื่อวานก็ออกด้วยล่ะ เอาเด้อพี่น้อง เส้นมีไว้เพื่อแบ่งปันนะ ถ้างั้นคนก็เอารวยบ่ทันตัวคันจับให้เจ้าของได้พี่น้อง เออมันคันจับว่าจะออกอันนี้มันทำไม่ได้เพราะว่ากฎสวรรค์มีเขตแกนกั้นไว้ เราไม่สามารถที่จะจับเองว่าจะออกตัวไหนแล้วก็มาซื้อด้วยตัวเองเหมือนกับ แต่ว่าดูให้คนอื่นได้ มีคนเอามาให้แม่หมอเนี่ยว่าอันนี้ถูกไหม เขียนมา30,000แม่หมอไม่มีอะไรตัวไหนถูกเลย ถ้าไม่อยากเสียตังค์ให้เอาออกซะไม่ต้องซื้อ <laughs> แม่หมอบอกเสียสรุปเราบ่ตึกยักตัวแล้วก็มีการบอกแม่หมอด้วยนะ อันเจ้าก็รับไปตัวพะนะรับไปกินตัวโอ้ยไม่เอาดอกเพราะว่าค่อยทำให้ตัวเองไม่ได้ ไม่ถูกสรุปแล้วนั้นไม่มีอันไม่ถูกเลย30,000ไม่มีถูกสักกะ ตัวพี่น้อง <laughs> มาถามแม่หมออยู่ที่นึงเลย เอา เพราะว่าอะไรมีไว้เพื่อแบ่งปันเขาถึงว่าคนที่ดูดวงห้ามดูให้ตัวเองเอาเด้อฮานอยเด้อ ฮานอยจะออกพิเศษพิเศษขอพิเศษกับ VIP อันนี้เนาะมาจับละอันสาธุเทวดาขอฮานอยเพิ่นเนี่ยเพิ่นขอฮานอย ฮานอยพิเศษจะออกเกี่ยวกับอะไรขอไพ่แนะนำหน่อยเด้อขอท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเกี่ยวกับออกกับอีหยังเด้อขอไพ่แนะนำเด้อ ขอไพ่แนะนำ ตามความฝันของเธอเหรอ ตามความฝันของเธอเหรอ เดี๋ยวนะ ความฝันของเธอ สองตัวความฝันของเธอ ความฝันของเธอ เดี๋ยวนะ ความฝันของเธอ จะมา506ไหมเด้อ506จะมาฮานอยไหม จับให้นะ น้อยน้อยเด้อแม่หมอบ่ได้น้อยเด้อแม่หมอเสี่ยงรับพัฒนาตัวระบาดอย่างเดียวแม่หมอบ่ได้ ไม่ได้เสี่ยงโชคไม่ได้อันนี้เยอะนะ506 506ว่าใช่ไหม บอกว่า506มันจะกลับกันนะ กลับกันแบบไหนเป็น650หรือว่าเป็น509เอาดู จะกลับเป็น650ไหม หรือ509อะจะกลับเป็นอะไร เป็น509ไหม กลับแบบไหน กลับเป็น509ไหม กลับกัน กลับยังไง650เหรอ กลับยังไงนะกลับยังไงนะ จะกลับแบบไหนเนี่ยอ่ะเป็น650ไหม เป็น650ไหมคะ เอ้ยเมื่อกี้บอกว่า650นะ โอเค จะกลับเป็น650ไม่บอกว่า506กลับเป็น650พะนะเอ้า เป็น650ฮานอย650ฮานอยเอ้า เอาจากตัวเดียวกับพ่อเหรอวะพี่น้อง เอาจากตัว ฮะเอาจาก2นอยดาเตี่ย650เนื้อบอกว่าถามฮานอยมันอยู่ในพิเศษปกติมี3นอยพิกัด3นอยเท่านั้น ถ้าเราออกนอยอื่นก็ บางทีมันก็ไปออกนอยอื่นด้วยดินะพี่น้องเนาะ มันจะเป็น506เป็น650นะ650เอานอยปกติจะออกเกี่ยวกับอะไร นอยปกติเลขหาม นอยปกติจะเป็น เลขหามกัน282อย่างนี้เหรอ เกี่ยวกับพ่อไหม เกี่ยวกับพ่อถ้าเป็นพ่อเนี่ย472 282ถ้าเป็นพ่อนะ เอาเป็น อย่างนี้ไหม เป็น282ไหม2482อย่างนี้ไหม ปกติเด้อ ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ เดี๋ยว ยังอยู่ เดี๋ยวพี่น้องลงใหม่ลงหลายไปเอาใหม่ ลงหลายไป650เป็น650เอากี่ตัวฮานอย พอได้แต่ขอกี่ตัวอ่ะ24เกี่ยวกับพ่อนี่2พศใช่ไหมเดี๋ยวดูพศเกิด2482นะคะ ขอให้เขาเด้ออย่าผู้อื่นเด้อห้ากับบอกกับบอกหมอบ่ได้เสียงบ่ได้ซื้อดอก2482นะ ถ้าเกี่ยวกับพ่อ บ่แม่นที่เป็น85ติ ใช่24 2482เอ้าคือที่หาเงินสั่น2482เป็น ที่เป็น82บ่ ที่282 85เป็นไปได้84 248 2482ถ้าจับคู่2482มีโอกาสได้ตังค์ไหม ไม่เปลี่ยนตัวหนึ่ง เปลี่ยนให้เป็นเลข6ไม่6หรือ9ติ89ติ เอ้า89 86 2482บอกว่าให้เปลี่ยนตัวหนึ่งเป็นเลข6หรือเลข9 486ติทีนี้โอ้เอ้า486พ่อพี่น้องไม่ต้องจับหลาย486 486 650สี่ติ692ติมาบ่เอา692สิมาฮานอยบ่692จะมาฮานอยไหม ขอมาขอให้บอกเด้อท่านเทวดา จะเป็นเลขตัวกันเดียวกันที่เป็น06ติ692บ่แม่น690ติ แม่นบ่พี่น้อง690เปลี่ยนแปลง ยืนยันในสิ่งเดิม690 692สิเป็น89บ่86 89 26ฮานอยนะ เอาสำนีพ่อฮานอยบางหลายตัวหรอกพี่น้องปวดหัว เอาลาวพัฒนาก็บอกไปแล้วนะ986เลขฝันแม่หมอเนี่ยมันติมาฮานอยพร้อมเด้อ แต่มาฮานอยพร้อมนะ เพราะเราจับลาวไม่ขึ้นใช่ไหมจะมาหน่อยไหมเอา จับลาวไม่ขึ้นจะมาฮานอย จับลาวไม่ขึ้นจะมาฮานอยไหม จับบ่ขึ้นกับไปเสียงเด้อพี่น้องเด้อ จะมาฮานอยไม่หามุมมองใหม่เลย หามุมมองใหม่ โอ้986เอาโลด เลขฝันไปเสี่ยงเอาโลด986อาจสิมาฮานอยด้วยนะจ๊ะ986ให้ฮานอยเอา น้อยปกติบ่นี่เนาะ986พี่น้อง986มาฮานอยนะ986มาฮานอย ซื้อฮานอยก่อนถ้ามาฮานอยเป็นซื้อลาวเด้ แต่ว่ามันฝันออกแน่เลขฝันนี่986 86 8 89 98 อ่ะ ขอให้โชคดีมันๆปังๆนะจ๊ะใครไม่ได้ก็งวดที่แล้ว เราถูกตลอดเลยนะลาวพัฒนา เออเอาแม่หมอบ่คือผู้ใดเด้อแม่หมอบ่มีสูตรมีหยังมีแต่เส้นกับความฝัน กับซับไผ่เบิงอ่ะขอให้โชคดีมันๆขอให้ทุกคนมีเงินมีทองขอให้ปังๆโชคดีทุกคนนะคะขอให้ถูกปังๆเด้อพี่น้องเด้อเจ้าก็ถือข่อยก็ถือคือกันมันเจ้าถือข่อยก็ถือข่อยก็เอานำเจ้าล่ะ ข่อยก็สิเสี่ยงนำเจ้าตัวละบาท ไปจับให้ซุมเจ้าข่อยก็สิมาเสี่ยงนำเจ้าตัวละบาทพอได้ค่าขนมตัวละบาท2 บาทพอ อ้าว โชคดีมีตังค์พี่น้องมันๆปังๆทุกคนนะคะ